สบายดีพี่น้องสบายดีทุท่านพ่อพ่อกันขึ้นมาพี่น้องสองซาบะลายพ่อพ่พอกันตอนบใบใบเด้ตอต้นใบใบที่เขี่ยเนี่ยพี่น้องเอ้ยได้กินแบบโภยมาเหมือนเหมือนขี้ขี้ควายขี้วัวเนาะทำหน้าที่พ่อ ทำหน้าที่แทนพอ่พอเพราะว่าพ่อถ้าพ่อคนเสียไปนเนาะเคนกับแทนเฮ้ยจะใส่เพื่องนะอีพ่พอรักใหญ่อยรักคุดคุดใส่เพื่องนะเอ้าเอาขี้สดสดเด,ดี๋ยวบอกขั่บนน้ำเล็กเนดินโคลนเป็นเนีขี้กับดินโพดขันเนี้ย เอาล็อกก็เยียบใส่ซะก่อนจะเหยียบบ่เนี่คนคนขั้นองมันนียอ๋อปน้องจับขีเนขี้จะคือบอครัวออกซะก่อนลครัวออกซะก่อนดิาจะไปควมันเห็นเมันบ่ห้แตกก็จะไปวให้มันแตกคือเห็นแต่เก่าล็ควกตัวขอรมันมแตกมาแล้วเลแตกฟ้าัน เดินขี่พี่น้องแต่กาม่ได้ถ่อพ่อยาเหล่าอ้มาแตลก็ยาน่ก้จิควาันนอันนี้คุณยาเองทำหนาที่เสารรักนี่แหละเกจรัจกของบ้านพอคนมาอยู่แหละคนแจะไปเลย เป็นขี้เทศมายาเหล่าพี่น้องยาม,นนงนมามนได้พี่น้องยขีย้ควายโ้วนๆเผียกควายขี้ควายล้วน,น,นเลียงงัวเลียงควายกับไปเอา เกี่ยงหยาเกี่ยงยิ้วก็ม to ีิได้ฝืนแต่ก่อนมิได้เท่าพ่อชอยกันปีเนี่ยโอ้ยเกี่ยงข้อเกี่ยวหน้าจักไฟจักหยาเลยพี่น้องเอ้ยจักยังยาเขากินสามสองเขากินเ้าพี่น้องจักสิพ่อหรือเปล่าพ่อแต่เขายังไม่ตั้งในชุกอ๋อยังหัวชุกสองกินเหลือสามสองเงินกับบะมี่บ้าน เมื akan, it, so it like ่อไรก็บอกหงุดหงิดจักสิไปยืมไมไใส่จักสิเบิดมื่อไรสองเบิดกินเขาก็เบิดกินมันต้องจะเอาขีดินโพนบอกผสมขีดินขีดินเหนียว ดินเนียรผสมดินธรรมดาดินนี้รถเนี้ยดินเหนียดินพวนม่เนียว่นใส่ซีรีส์ไรอ่ะยาเหลาพี่น้อง ยากระเพือสีแห้งลองปล่อยมันแห้งก่อนข่าวกับพ่อต้นได้ชุกดอกพี่น้อยัได้ชุกค่ะอหลังยาไหวข่าวก็เลือดซ้ำสอบที่พอคินหรือบอกใหม่ตะกี้นั้นแผ่นบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง ใหม่ไม่คิดแผนในนาะไอเห็ดเหล่าแต่ข้าวตะกี้มึงเมื่อยเอา้าถ้าพ่อตะกี้คน,นดูคืนยังนี่มองได้ดูจนเท่าแบบเท่าใต้นะคนพยันต่ลูกบได้แล้วก็ดน เปลูกเตาเห็ดไปในหนอทางป็ดทางป็ดพอมีเขาพี่น้องห้องของ้ขงขงขงาวองซาดอดนนะนันสุกเลยห้องน้องอ้อนในย,ยังไม่ได้เชืข้ขาลังเป็นเหมาใกล้เหมาใน,นน้อยหนึ่งของห้าหนะโตท่านจะออกกับมี ใส่กุที่สองไปเนะเดี๋ยแผนแป็โขใหญ่เลยใส่เผื่อพามันแดดเนาะมันจะแหงไวเดี๋ยวจะแหงไวฮึปวดท้องท้องเท้อ น่าเจ็บใส่ซีเลยไลพะว่าย่ามันแตกขวดเด้อับอกขวดกันใส่จอืมนั่นแหละยันนู้ดเจะใส่ซีเล้ยไล่จะมีเหาขาพี่น้องเยเตะท่อบนเห็ดไว้ให้ ผราชมกันขีควายขีควายกับดินโพนดินเหนียวดินเหนียวกาถ้าผอเมคนเห็ดเป็นคุ้มเป็นคุ้มเราฝึกอารมณ์เราก็เยียบบไปแบบก้อยใส่กันผสมกันนี่เด็กพี่น้องเลยเด็กได้แจนเฮ้ยกองป่องเนี้ยบอเออต่อไปหะเลย บางสิมขวาของกครบพ่อแล้วเนายับไปอีกในมันจอกทูทึงๆนะในหันนล้มันจะขวาเนีเห็นบอกกระป๋องยู่เออบอนน่ะเออในมือเสิ้งขึ้นไปอีก นี่ยเปนะ็ดน่ะเออ,อนี่ะกินนี้ไปหอดเพื่อนเขาได้จังววะเองเองไปหอดเพื่อนเยอะมากฝึกงมตักกีวายอยู่กลิ่นนั้นแรง ย,ออย่าเผื่อยังเผื่อพอหายมันเป็นหูมันตกสาดใส่แล้วมันทุกหมดสาดใส่แล้วมันเป็นอัน,นหนะพี่น้องเป็นอันไอเงาะเป็นเขาตกเน่ากินกับบแบบัวเสะก็เลยเอานี่มาย่าแล้วก็มันแห้งแห้งแล้วก็เอาเขามาใส่เอาเปลือกมาใส่โบราณถ้ากับจะข้าจอนตะกี้กับเห็ดนี่แหละ เรียกว่าแต่โบราณเถอะทุกมื้อก็ ตงหหรงยา่าไว้เผื่อมันแหงได้ไหมพื้นปริยญาเลยแต่มัหน,นหัวจังยาลุกไปหัวได้ไหมอืม พี่น้องเขาก,ก็บยาซัมน,นี่แหละพี่น้องตัวมันเป็นขว้าออกมาครับก,กับยาเข้าไปเพื่อบลให้เขาออกแล้วก็บ,บใรรยาสาดใส่เขาจะปวดท้องนาถ้าปล่อยเขาไปกับห้องบอดยาบอดยาเขาเขาต้าาองหนาวและอ๋องอ่อกพดใจ มันน tamam, yeah, ี่แดดแดดได้พ e ี genau, yeah, <dep> ่แองเลยแดดขนาดเลยผู้เก <ìn> ี <But S 2> one, uh, ่ยวเขาได้หมากแดดเดียวเท่านั้นแหละกุได้เลยมาได้น้ำนะเนาะทุกสายปีนี่ทีได้ซื้อเกือบโบกอยู่ทีได้ใส่เกือบโบกอยู่ปีนี้แล้วอะไรพี่น้องเอุสแล้วจ้า แล้วเรียบร้อยอันนี้แง่นะกันกันหนกหรอกบวดอีกันนดอกมาลื่อออกบ่มาด้ไปใส่หลอดบ่นี่นะตีผ้าคือปุบเออนี่กันหนกกันหนูจักกันได้บ่ได้บ่ได้ดอก พี่น้องจะามาันนี้กัสซิดเดล่าเลยเด้อพี่นอ้องน้องนองพัอ,พอ,อยู่นอนอยู่อู่คลิปหน้าพอกันหม่พี่น้องอยู่ดี้แมมุทาทุกคนสบายดี